Hola a todos สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ KRUPAI นะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปแรกนะคะของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็พูดเหมือนเดิมทุกปีนะคะ สัญญาว่าปีนี้จะตั้งใจอัดคลิปให้ทุกๆคนได้ดูมากขึ้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะคะจะเป็นเรื่องต่อเนื่องนะคะของ Presente de indicativo นะคะ หรือว่า present tense ในภาษาสเปนนะคะ แต่ว่าเอ่ออันที่เราจะมาเรียนกันก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เรียนกริยาที่เป็นกริยาแบบปกติไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นกริยาที่เป็นกริยาผิดปกติทั้งหมดใน Presente de indicativo บ้างนะคะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคนะคะอ่ะทุกคนดูจากแผนผังอันนี้ก่อนนะคะ ฝั่งที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ ก็คือฝั่งทางซ้ายนะคะ หรือว่าฝั่งที่เป็น verbos regulares ใช่ไหมคะ ซึ่งเหมือนที่เราพูดกันไปเนาะก็กลุ่มเอ่อ verb ในภาษาสเปนเนี่ยนะคะ หางของเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม หางด้วยกัน ก็คือหางที่ลงท้ายด้วย ar หรือว่า ar หางที่ลงท้ายด้วย ar หรือว่า er นะคะ แล้วก็หางที่ลงท้ายด้วย er หรือว่า ir นั่นเองนะคะ ซึ่งถ้ากริยาลงท้ายด้วยหางคนละแบบ ก็จะต้องมีการผันหรือว่าเปลี่ยนด้วยหางที่หน้าตาไม่เหมือนกันถูกไหมคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะที่เราจะมาโฟกัสก็จะเป็นส่วนที่เป็นของ verbos irregulares หรือว่ากริยาที่มีการผันแบบผิดปกตินะคะ ทุกคนดูจากแผนผังก่อนนะคะ ในแผนผังเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถแบ่งย่อยนะคะ ออกได้เป็นทั้งหมด ห้า กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มที่เราจะต้องเปลี่ยน e เป็น ie กลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มที่เราต้องเปลี่ยน o เป็น ue นะคะ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มที่เราต้องเปลี่ยน e เป็น i กลุ่มที่สี่ก็จะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า yo irreg หรือว่าผิดปกติเฉพาะประธาน yo นะคะ ส่วนกลุ่มที่ห้าอันนี้นะคะ KRUPAI ขออนุญาตนับเป็น verbo ที่มันผิดปกติไปเลยนะคะ ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า verbos especiales นะคะ หรือว่ากริยาพิเศษนะคะ ที่หน้าตาของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ แบบเปลี่ยนจนบางทีเนี่ยเราจำไม่ได้เลยว่า อ๋อ มันมาจาก verb ไหนกันแน่นะคะ แต่ถ้าเราได้เรียนเนี่ยเราก็จะคุ้นๆผ่านตานะคะ เดี๋ยวก็จะทำไปบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะจำได้ไปเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตทบทวนนะคะ หางของ verbo regular สักเล็กน้อยนะคะ หลักการของการผันคำกริยาในภาษาสเปนนะคะ ก็คือเราจะต้องตัดตัวที่มันเป็นหางทิ้งไปใช่ไหมคะ เนี่ยนะคะ หาง ar er แล้วก็ ir ทิ้งไปนะคะ แล้วเราก็เติมหางใหม่ใส่เข้าไปถูกไหมคะ อย่างในตัวอย่างคำที่ยกมาให้นะคะสำหรับกริยาที่เป็น ar นะคะ ก็คือ verb hablar นะคะ hablar นะคะ hablar ตัวนี้แปลว่าพูดใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องการจะเปลี่ยนรูปของเขานะคะ เราก็จะเติมหางที่เราเห็นในตารางแบบนี้นะคะ เวลาออกเสียงเนี่ย ก็จะกลายเป็น yo hablo tú hablas, él habla, nosotros hablamos, vosotros habláis, ellos, ellas, ustedes hablan นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับกลุ่มที่ลงท้ายด้วย ar ใช่ไหมคะ กลุ่มที่ลงท้ายด้วย er ตัวอย่างที่เรายกมาคือคำว่า comer นะคะ ซึ่ง comer ตัวนี้แปลว่ากินนะคะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ หางก็จะมีความคล้ายบางส่วนอย่างของ yo เนี่ย ไม่ว่าจะลงท้ายด้วยอะไรก็ตามทุกตัวเนี่ยจะเติม o หมดถูกไหมคะ como comes come comemos coméis comen นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายที่ลงท้ายด้วย er หรือว่า ir นะคะคำที่เรายกมาคือคำว่า vivir นะคะ vivir นะคะ vivir ตัวนี้แปลว่า live นะคะ หรือว่าอาศัยอยู่นะคะอ่าเวลาเราออกเสียงก็จะกลายเป็น yo vivo tú vives él vive nosotros vivimos vosotros vivís ellos ellas ustedes viven นะคะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ดูทบทวนนะคะหางของกริยาที่ปกติไปแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกับกริยาที่เป็น irregular บ้างนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นจากกลุ่มหนึ่งก่อนนะคะ อยากให้ทุกคนดูความแตกต่างนี้นะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มที่เราต้องเปลี่ยนจากตัว e ไปเป็น ie ใช่ไหมคะ ทีนี้ถามว่าเปลี่ยนตัว e ไปเป็น ie เนี่ยเปลี่ยนตัว e ไหนนะคะ ก็คือเปลี่ยนตัว e ที่อยู่ในส่วนหัวของคำกริยานั่นเองนะคะ ถ้าทุกคนจำได้เนาะที่ครูไผ่เคยบอกนะคะคำกริยาในภาษาสเปนนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนถูกไหมคะ ก็คือส่วนที่เป็นหัว กับส่วนที่เป็นหางถูกไหมคะ ถ้าเป็น verbo ที่มันเป็น regular เนี่ยนะคะ เราก็จะเปลี่ยนในส่วนที่มันเป็นหางอย่างเดียวถูกไหมคะ แต่ว่าพอมันเป็น verb ที่ผิดปกตินะคะ หรือว่าเป็น irregular เนี่ยนะคะ ส่วนที่เป็นหัวเนี่ยมันจะมีการถูกเปลี่ยนด้วยนั่นเองนะคะ เราลองดูอย่างนี้ก่อนนะคะ อย่างในกริยาสามคำที่ยกมาเป็นตัวอย่างคือคำว่า empezar นะคะ querer แล้วก็ preferir นะคะ หางของเขาก็คือแยกตามนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่เราไฮไลท์เนาะ ar er แล้วก็ ir นะคะ empezar นะคะคำนี้เนี่ยมันแปลว่า start นะคะ หรือแปลว่าเริ่มต้นนะคะ querer นะคะ เป็นคำที่ถ้าใครไปอยู่สเปนเนี่ยจะได้ยินบ่อยมากนะคะ มันแปลว่า want นะคะ หรือแปลว่า love นะคะ ก็คือต้องการหรือว่ารักนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่า preferir นะคะ อันนี้เหมือนภาษาอังกฤษเลยนะคะ แปลว่า to prefer หรือว่าชอบมากกว่านะคะ ชอบมากกว่านั่นเองนะคะ ทีนี้เราสังเกตวิธีทำนะคะ เวลาที่เราจะผันคำกริยาเนาะ ไอตัว e ตรงนี้ ตัว e ตรงนี้ แล้วก็ตัว e ตรงนี้นะคะ ก็จะต้องถูกเปลี่ยนนะคะ แต่ไม่ได้เปลี่ยนทุกประธาน เปลี่ยนเฉพาะส่วนที่เป็นประธาน yo tú Él นะคะ แล้วก็ ellos ellas ustedes นะคะ ส่วน nosotros กับ vosotros เนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยน e ให้เป็น ie นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนลองดูนะคะ เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยนะคะ empezar ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่กริยานั้นมีสามพยางค์นะคะ เราจะเปลี่ยนตัว e ที่อยู่ในพยางค์ตรงกลางนะคะ หรือว่าพยางค์รองสุดท้ายเสมอนะคะ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเวลาเราผันคำกริยานะคะ มันถึงกลายเป็น empie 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 ในขณะที่ nosotros กับ vosotros เนี่ยนะคะเป็น empe empe แล้วพอกลับมาเป็น ellos ellas ustedes เนี่ยก็กลับมาเป็น empie อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาดูว่าอ่ะ verb มันลงท้ายด้วย ar เราก็ใส่หางของ ar ลงไปแค่นี้เองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราผันเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็น empiezo empiezas empieza empezamos empezáis empiezan นะคะอันนี้คือตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือเป็น verb ที่ลงท้ายด้วย ar หรือว่า ar แล้วอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะ ตัวอย่างที่ยกมาคือคำว่า querer นะคะ เราทำเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ก็คือเราต้องเปลี่ยนตัว e ให้เป็น ie เห็นนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่สี่ประธานนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกเสียงก็จะกลายเป็น quier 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 แล้วก็ que que แล้วก็ quier นะคะ เราสังเกตว่าตรง nosotros กับ vosotros เนี่ยค่ะ ก็คือไม่ต้องเปลี่ยนถูกไหมคะ ก็จะกลายเป็น quiero quieres quiere queremos queréis แล้วก็เป็น quieren นะคะ quiero quieres quiere queremos queréis แล้วก็เป็น quieren แบบนี้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะที่ยกมาให้ทุกคนดูก็คือกริยา preferir นะคะ preferir เป็นกริยาที่ลงท้ายด้วย ir นะคะ แล้วก็อยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ มีสามพยางค์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนตัว e ตรงพยางค์ก่อนพยางค์สุดท้ายนะคะ แทนที่เราจะผันเป็น prefe ใช่ไหมคะ เราเปลี่ยน e ให้เป็น ie นะคะสี่ประธานค่ะ มันก็เลยกลายเป็น prefie prefier prefia prefe prefe แล้วก็ prefie แบบนี้ แล้วมีหาง อันนี้มันเป็นหางที่ลงท้ายด้วย ir เราก็เอาหางที่ลงท้ายด้วย ir ใส่ลงไปนะคะ เวลาเราพูดออกเสียงนะคะ ก็เลยจะกลายเป็น prefiero prefieres prefiere preferimos preferís prefieren แค่นี้เองนะคะ มีคำถามเนี่ยเด็กๆเนี่ยจะชอบถามนะคะว่าครูไผ่คะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากริยาตัวไหนนะคะ มันอยู่กลุ่มอะไรนะคะ พูดจริงๆนะคะ จากใจก็คือต้องจำนะคะ ก็คือต้องจำเนาะแต่ว่าถ้าเราไม่แน่ใจมันเป็นไปได้อยู่แล้วทุกคนที่เราจะรู้ว่ากริยาตัวไหนมันผิดปกติถูกไหมคะ เราก็สามารถเอาไปเช็คนะคะในแอปที่ชื่อว่า spanish dict dot com ได้นะคะ ซึ่ง spanish dot com เดี๋ยว KRUPAI จะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในตอนท้ายเนาะโอเคนะคะ ทุกคนได้หลักการแล้วนะคะ สรุปหลักการของการผันกริยากลุ่มที่หนึ่งก็คือให้เราเปลี่ยนนะคะตัว e ให้เป็นตัว ie นะคะ ซึ่งตัว e ที่เราพยางค์ที่เราจะเปลี่ยนก็คือตัว e ที่เป็นพยางค์รองสุดท้ายนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นตัดหางทิ้งแล้วเราก็เติมหางใหม่ใส่เข้าไปนะคะ โอเคทีเนี้ยนะคะ ทุกคนฟังเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกกันหน่อยนะคะเนาะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ หยิบกระดาษขึ้นมานะคะแล้วก็ลองผันไปพร้อมๆกับ KRUPAI เลยนะคะ กริยาที่เลือกมาเป็นตัวอย่างอีกสามตัวเนี่ยนะคะ ก็คือตัวแรก cerrar cerrar ตัวนี้นะคะ แปลว่า close ที่แปลว่าปิดนะคะ entender แปลว่า understand ที่แปลว่าเข้าใจนะคะ แล้วก็ mentir นะคะ mentir ตัวนี้แปลว่า lie ที่แปลว่าโกหกนะคะ โอเค เราเห็นส่วนที่เป็นหางก็คือ ar er แล้วก็ ir ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นตัว e ที่มันซ่อนอยู่ในส่วนที่เป็นหัวเนาะ เราก็ต้องเปลี่ยนตัว e ตรงนี้ เปลี่ยนตัว e ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนตัว e ตรงนี้นะคะ ทั้งสามอันนี้เราต้องเปลี่ยนให้เป็น ie นะคะ เปลี่ยนให้เป็น ie นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองผันกันเลยนะคะ เริ่มต้นจากตัวแรกคือคำว่า cerrar ก่อนนะคะ cerrar เนี่ยนะคะ ตัวที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยคือตัว c แล้วเรามีทั้งหมดหกประธานใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปเลยนะคะว่ามีหกประธานนะคะ หลังจากนั้นเราเปลี่ยน e ให้เป็น ie ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ได้เปลี่ยนทุกประธานเนาะ เราเปลี่ยนแค่สี่ประธานใช่ไหมคะ มันก็เลยกลายเป็น cia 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 นะคะ แล้วก็ cia ตัวสุดท้าย ส่วน nosotros กับ vosotros เนี่ยก็เป็น se เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นเรามีตัว r สองตัว r ใช่ไหมคะ นี่เลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยแบบนี้ อ่า นะคะ แบบนี้เลยนะคะ โอเค เราก็จะได้เป็น cier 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 แล้วก็ ser แล้วก็ ser แล้วก็ cia ถูกไหมคะ หลังจากนั้นให้เราเติมหางเข้าไปขออนุญาตเปลี่ยนสีนะคะ เราเติมหางของเขาเข้าไปเลยค่ะ มันก็จะกลายเป็น cierro cierras cierra cerramos cerráis cierran อ่า มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เนาะวิธีการทำไม่ยากเลยทุกคนนะคะ ถ้าเรายังจำหางไม่ได้นะคะ เวลาที่เราเรียนเรื่องการผันคำกริยาเนาะ ให้เรา copy นะคะ ไอตารางที่เป็นหางทั้งหมดเนี่ยแล้วแปะเอาไว้ข้างๆเลยทุกคน แล้วเวลาเราเรียนเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราจำได้ง่ายขึ้นนะคะอ่ะเมื่อกี้ผ่านไปแล้วกับคำว่า cerrar ที่แปลว่าปิดนะคะ ที่แปลว่าปิดเนาะ ตัวที่สองนะคะ คือคำว่า entender ที่แปลว่าเข้าใจ เข้าใจนั่นเองนะคะอ่ะเราต้องเปลี่ยน e ให้เป็น ie ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ไม่เปลี่ยนไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยเนี่ย ก็คือ ent อ่า E N T นะคะ เรามีตัว E N T ทั้งหมด หก ตัวใช่ไหม เราต้องเขียน หก ตัว เพราะว่าเรามีประธานทั้งหมด หก ประธานในภาษาสเปนนะคะ หก ช่องนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นอ่ะเราก็เปลี่ยน e ให้เป็น ie แต่ว่าไม่ได้ต้องเปลี่ยนทุกประธานนะคะ เปลี่ยนแค่สี่ประธานนะคะ เปลี่ยนแค่สี่ประธาน ตัวที่เหลือที่ไม่ต้องเปลี่ยนเราก็ลอกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราเหลือตัวอักษรอะไรก่อนที่จะถึงหาง er นะคะ เราก็เอาเขาใส่เข้าไปเลยนะคะ แบบนี้อ่าเราก็เอาเขาใส่เข้าไปเลยนะคะ ก็จะเป็น entien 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 ใช่ไหมคะ enten enten แล้วก็ entien เหมือนเดิมนะคะ หลังจากนั้นหางลงท้ายด้วย er ทุกคนทำยังไงคะ ก็เติมหางเข้าไปนั่นเองนะคะ ก็เลยกลายเป็น entiendo entiendes นะคะ entiende entendemos entendéis นะคะแล้วอันสุดท้ายก็เป็น entienden นะคะ แค่นี้เองทุกคนแค่นี้เลยนะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ โอเค เดี๋ยวทุกคนลองผันอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็คือคำว่า mentir นะคะ mentir ที่แปลว่าโกหกนะคะ โอเค ตัวที่ไม่เปลี่ยนคือตัว m ใช่ไหมคะ ทุกคนก็เขียนตัว m ลงไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นตัว e เปลี่ยนเป็น ie สี่ประธานใช่ไหมคะสี่ประธานอ่านะคะ แล้วมันก็จะได้เป็นเมียน ใช่ไหมคะ เมียน เมียน แล้วก็เมน แล้วก็เมน แล้วก็เป็นเมียนอีกนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็เอาหางใส่เข้าไปนะคะ เอาหางใส่เข้าไปเลยทุกคนนะคะ ก็จะกลายเป็น miento อย่าลืมนะคะว่ากลุ่มนี้เป็น ไอ อาร์ เนาะ miento mientes miente mentimos mentís อันสุดท้ายก็คือ mienten mienten อ่านะคะ คิดว่าเพื่อนๆที่เขียนอยู่ทางบ้านตอนนี้นะคะ น่าจะน่าจะคล่องมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราได้ลองเขียนด้วยตัวเองนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยว KRUPAI มีตัวอย่างให้ทุกคนดูนิดนึงนะคะ ว่าเวลาที่กริยาพวกนี้นะคะ เอาไปแต่งประโยค เอาไปอยู่ในประโยคเนี่ยนะคะ แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะยกตัวอย่างให้ดูประโยคแรกเลยนะคะ ประโยคแรกที่เรายกมานะคะ ก็คือ ¿A qué hora empieza la clase de español นะคะ ¿A qué hora empieza la clase de español นะคะ empieza มาจากกริยา empezar ใช่ไหมคะ ซึ่ง empezar เนี่ยมันแปลว่าเริ่มต้นใช่ไหมคะ มันแปลว่าเริ่มต้นเนาะ ส่วนคำว่า a qué hora เนี่ยนะคะ ตัว r ตัวนี้เนี่ยนะคะ เทียบเท่ากับคำว่า at ในภาษาอังกฤษนะคะ qué ก็คือ what ส่วน hora ก็คือ time นะคะ เราจะใช้คำว่า a qué hora ในการถามว่าเราทำอะไร ตอนกี่โมงนะคะ ถามถึงจุดเวลาที่เราทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นนะคะ แล้ว empieza เนี่ยผันตามใครนะคะ ประธานของประโยคนี้นะคะ ก็คือคำว่า la clase de español หรือว่าชั้นเรียนนะคะ clase แปลว่าชั้นเรียนนะคะ español ก็คือภาษาสเปนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็คือสรุปความได้ว่าเขาถามว่าคลาสเรียนภาษาสเปนนะคะ เริ่มตอนกี่โมงนะคะ ถามว่าทำไมถึงผันเป็น empieza ตรงนี้สำคัญมากทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่สิ่งที่เราพูดนะคะ เป็นสิ่งของนะคะ แล้วมันเป็น singular นะคะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเอกพจน์นะคะ เราจะใช้กริยาที่เป็นรูปเดียวกับ él ella นะคะ แล้วก็ usted ค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่เราพูดถึงนะคะ มันเป็นสิ่งของแล้วมันเป็น plural นะคะ สิ่งของคนหรือสัตว์ก็ได้นะ ทุกคนก็คือพูดง่ายว่ามันเป็นคำนามที่เป็น singular แล้วก็เป็นคำนามที่เป็น plural นะคะ เราก็จะใช้กริยารูปเดียวกับ ellos ellas นะคะ แล้วก็ ustedes แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะ โอเคนะคะอ่ะเราดูประโยคที่สองบ้างนะคะ กริยาก็คือ entiendo นะคะ entiendo ตัวนี้ก็คือมาจากกริยา entender นะคะ ซึ่ง entender เนี่ยแปลว่าเข้าใจนะคะ แปลว่าเข้าใจนะคะ ในประโยคเขาพูดถึงอะไรคะ Yo no entiendo puedes repetir por favor นะคะ Yo no entiendo puedes repetir por favor นะคะ Yo ก็คือฉันใช่ไหมคะ ซึ่งในการพูดจริงๆนะทุกคน เราสามารถละประธาน yo ได้นะคะ เหมือนที่ครูไผ่เคยบอกว่ากริยาในภาษาสเปนเนี่ยนะคะ มันมีการผันตามประธานถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอกริยาผันตามประธานเนี่ยนะคะ เราเห็นแค่กริยาเนี่ย เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ เขาอ่ะหมายถึงประธานอะไร อย่างในกรณีนี้นะคะ ก็คือเขาหมายถึงประธาน yo ถูกไหมคะ ถ้าคือเราอ่ะจะพูดว่า yo no entiendo หรือเราจะพูดแค่ no entiendo ก็ได้นะคะ ถูกต้องทั้งสองอันไม่ผิดเลยนะคะ ส่วนข้างหลังนะคะ เขาพูดว่า puedes repetir por favor อ่ะ por favor คำนี้เวลาออกเสียงต้องแยกกันเป็นแบบนี้นะคะ เป็น por นะคะ แล้วก็ favor แล้วก็เป็นจุดแบบนี้นะคะ por favor นะคะ แปลว่า please นะคะ ได้โปรด ได้โปรดนะคะ puedes repetir นะคะ ส่วนคำว่า puedes นะคะ มาจากกริยา poder นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไป เพราะว่าเจ้า poder ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ในกลุ่มที่สองนะคะ อันนี้แปลว่า can นะคะ repetir ก็คือคำว่า repeat หรือว่าพูดซ้ำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่สองเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆนะคะ ถ้าเรา เรียนหนังสือนะคะครูเราเป็นคนภาษาสเปนเป็นคนสเปนหรือเราไปอยู่ที่ประเทศที่ใช้ภาษาสเปนแล้วเราแบบฟังแล้วเราไม่เข้าใจอ่ะทุกคนเราก็ใช้ประโยคนี้พูดได้เลยอ่ะ no entiendo puedes repetir por favor นะคะฟังไม่เข้าใจอะค่ะช่วยพูดซ้ำอีกครั้งได้ไหมอ่านะคะโอเคประโยคที่สามนะคะที่ยกมาให้เป็นตัวอย่างเป็นกริยาสุดฮิตเลยนะคะทุกคนต้องดอกจันตัวนี้ไว้เลยเพราะว่าใช้เยอะมากๆนะคะก็คือกริยา querer นั่นเองนะคะกริยา querer นะคะอ่ะเรามาดูเวลาผันหน่อยนะคะในตัวอย่างเนาะ ¿Qué quieres comer esta noche นะคะ No quiero comer nada estoy a dieta นะคะ quieres ตัวนี้นะคะก็คือมาจากกริยา querer ใช่ไหมคะเป็นโครงสร้างที่สำคัญมากๆสำหรับ verb querer นะคะก็คือ querer เนี่ยจะต้องใช้บวกกับกริยาที่ยังไม่ได้ผันนะคะอ่าเราสามารถใช้ querer บวกกับกริยาที่ยังไม่ได้ผันในกรณีที่เราต้องการจะแสดงความต้องการว่าเราเนี่ยอยากจะทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นหรือเทียบเท่ากับภาษาอังกฤษก็คือคำว่า want to จุดๆๆนะคะต้องการทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นตัว comer เนี่ยแปลว่ากินใช่ไหมคะการที่เขาถามว่า ¿Qué quieres comer esta noche? Esta noche หมายถึงคืนนี้นะคะคืนนี้นะคะก็คือเขาหมายถึงว่าคืนนี้เนี่ยอยากกินอะไรหรอ ¿Qué quieres comer esta noche? อ่ะคืนนี้อยากกินอะไรอ่ะโอ้ย no quiero comer nada นะคะ nada แปลว่า nothing นะคะหรือว่าไม่อยากจะกินอะไรเลยเพราะว่า estoy a dieta นะคะสำนวน estoy a dieta ตัวนี้นะคะแปลว่าฉัน ลดน้ำหนักอยู่นะคะฉันไดเอทอยู่จ้าฉันไดเอทอยู่จ้า estoy a dieta นะคะเนาะเราก็จะสังเกตว่าเขาใช้ quieres ใช่ไหมคะในการถามซึ่งมันเป็นการถาม tú เนาะในประโยคนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้พูดประธาน tú เวลาเราตอบมีคนถาม tú ก็คือถามว่าเธอจะกินอะไรคืนนี้เราก็ต้องตอบ common sense ใช่ไหมคะเราก็ต้องตอบว่าอ๋อฉันไม่อยากกินอะไรเลยฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ทั้งคู่นะคะ querer ก็เลยต้องเปลี่ยนนะคะตรงนี้เป็น quiero ซึ่งก็ผันตามประธาน yo นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ mention ประธานหรือว่าไม่ได้พูดประธานออกมาแค่นั้นเองนะคะอ่ะอันสุดท้ายนะคะตัวอย่างประโยคที่สี่นะคะก็คือกริยา preferir นะคะที่แปลว่าชอบมากกว่านั่นเองนะคะ preferir นะคะคำถามคือเขาถามว่า prefiere el té o el café แล้วก็มีคอมมาแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วย señor Méndez นะคะ señor เนี่ยเป็นคำนำหน้านะคะแปลว่า มิสเตอร์นะคะโครงสร้างของ señor เนี่ยจะต้องบวกด้วยนามสกุลนะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเห็นหรือเราได้ยินนะคะเขาพูดแทนว่า señor แทนว่า señora นะคะให้เราคิดไปเลยว่าประธานที่เราจะต้องใช้คือคำว่า usted นะคะเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เป็นทางการนะคะเป็นทางการนั่นเองนะคะเขาก็เลยผันจาก preferir เป็น prefiere นะคะ เพราะว่าผันตามประธาน Señor Méndez นั่นเองนะคะคำถามคือเขาถามว่าอะไรคะทุกคน Prefiere el té o el café นะคะ té ก็คือชานะคะ café ก็คือกาแฟนั่นเองนะคะ ก็คือเขาถามว่าเอ่อมิสเตอร์เมนเดสนะคะ หรือว่าคุณเมนเดส คุณอยากจะได้ชาหรือว่ากาแฟมากกว่ากันนะคะ หรือคุณชอบชาหรือชอบกาแฟมากกว่ากันในลักษณะแบบนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็ได้เรียนนะคะกิริยากลุ่มที่หนึ่งเนาะก็คือกลุ่มที่เปลี่ยนตัว e เป็นตัว ie นะคะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้านะคะเรามาเรียนกันต่อนะคะ อีกสี่กลุ่มที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไปนะคะเนาะโอเคค่ะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ Adios ค่ะ